สวัสดีครับผมชื่อนายทนงศักดิ์ ท้าวนูครับวันนี้ก็จะมารายงานเกี่ยวกับผลกระทบภัยแล้งที่มีต่อภาวะเศรษฐกิจไทยนะครับผมศูนย์วิเคราะห์เศรษฐกิจ TMB ประเมินผลกระทบภัยแล้งฉุดการเติบโตของ GDP ลดลงถึง 1% สร้างความเสียหายเศรษฐกิจถึง 90,000 ล้านนะครับผมจากการคาดการณ์ของ TMB นะครับผมทำให้เกิดความเสียหายนะครับโดยเฉพาะข้าวนะครับผมถึง 9,000 ล้านบาทนะครับผมโดยพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดก็ได้แก่ภาคเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกนะครับผมและด้วย สาเหตุจากภัยแล้งนั่นเองนะครับทำให้ส่งผลถึงการต้นทุนของการเลี้ยงสัตว์ในภาคปศุสัตว์เพิ่มขึ้นนะครับผมทั้งนี้จากการสำรวจตลาดสินค้าหทัยมิตรครับพบว่าสินค้าได้รับผลกระทบจากภัยแล้งได้แก่ถั่วฝักยาวเพิ่มขึ้นจาก 15 บาทเป็น 20 บาทต่อกิโลกรัมมะนาวนะครับผมเพิ่มขึ้นถึง 1-2 บาทต่อลูกนะครับผม กลายเป็นอยู่ที่ 8 บาทต่อลูกนะครับผมส่วนผักชนิดอื่นนะครับยังมีการทรงตัวอยู่ในราคาที่เหมาะสมนะครับแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจนะครับผมในขณะที่หมูนะครับเพิ่มขึ้นมาประมาณกิโลกรัมถึงละ 5 บาทนะครับโดยกิโลกรัมอยู่ที่หน้าฟาร์มอยู่ที่ 160 บาทนะครับผมและไก่ทั้งตัวนะครับอยู่ที่ 60 บาทต่อตัวนะครับผม เนื่องจากภาวะภัยแล้ง ปีนี้นะครับผมฝนได้ทิ้งช่วงเป็นระยะเวลานานนะครับผมทำให้เกิดภัยแล้งในภาคส่วนต่างๆนะครับผมทำให้ภาค รัฐและเอกชนต้องมีการสนับสนุนนะครับผม เดี๋ยวนี้เรามาติดตามสถานการณ์นะครับจากที่เราเห็นนะครับน้ำในคลองแสนแสบครับได้ลดลงไปจากมากเนื่องจากสภาพอากาศที่เป็นฝนขาดช่วงนะครับผมทำให้น้ำนะครับผมลดลงไปอย่างเห็นได้ชัดนะครับผมและนี่ก็คือเหตุผลอีกเหตุผลหนึ่งนะครับผมที่ทำให้ภัยแล้งกระทบต่อภาคธุรกิจเนื่องจากในภาคการเกษตรในไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกนะครับผมเกิดการขาดแคลนน้ำนะครับผมต้องสูบน้ำ นะครับผมไปเลี้ยง สัตว์หรือว่าไปปลูกพืชต่างๆนะครับทำให้ผลของการเจริญเติบโตของพืชพันธุ์ธรรมชาตินะครับลดลงทำให้ราคาของต้นทุนของการผลิตนะครับเพิ่มสูงมากขึ้นนั่นเองนะครับผมเพื่อเป็นการลดผลกระทบค่าครองชีพกระทรวงพาณิชย์นะครับได้จัดการร่วมมือนะครับผม ทำให้เกิดกิจกรรม Back to School เทใจคืนสู่ต้อนรับเปิดเทอมนะครับให้ผู้ปกครองสามารถเลือกซื้อสินค้าราคาประหยัดมีร้านค้าร่วมมือกันถึง 13,000 ล้านทั่วประเทศลดลงถึงร้อยละ 60 ถึง 70 เริ่มวันที่ 28 ถึง 10 พฤษภาคม 2559 นะครับผมเราสามารถไปช็อปได้ที่หน้ากระทรวงพาณิชย์นะครับผมขอบคุณมากครับ